สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะเพื่อนๆหลายคนก็จะเจอผมที่สวน ผักสลัดมั่ง ฝรั่งมั่ง วันนี้ผมจะมาเอาใจเพื่อนๆที่ชอบทำเกษตรแบบขี้เกียจแต่มีรายได้ทุกวันนะครับ ไม่ผิดนะครับทำแบบขี้เกียจแต่มีรายได้ทุกวัน อ่ะวันนี้ผมอยู่ที่สวนไผ่ครับ และวันนี้จะพาเพื่อนมาดูว่า ผมเก็บไผ่เก็บไม่ใช่เก็บไผ่เก็บหน่อไม้เนี่ยขายทุกวัน ซึ่งผมขายโลละยี่สิบห้าบาท เพื่อนๆคนใดที่ทำไผ่อยู่ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยขายกันโลละเท่าไหร่ ผมก็ขายราคาสวนเลยครับยี่สิบห้าบาท เมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยผมขายแค่ยี่สิบบาท แต่สองปีมาเนี่ยผมขายยี่สิบห้าบาท แล้วพามาดูครับว่าการเก็บหน่อไม้ทุกวันเนี่ยมันจะเก็บได้เยอะไหมแล้ววันหนึ่งมันจะได้ประมาณกี่โลอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ผมจะเก็บสัปดาห์ละสองครั้งเนาะ แต่ว่าทีนี้ ไผ่มันออกหน่อไม้มันออกเยอะเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมฮะมันออกเยอะผมก็เลยต้องเก็บทุกวันอันนี้ก็เก็บเมื่อวานเนาะร่องรอยยังอยู่ อันนี้มาเป็นคู่เลย นะเดี๋ยว นี่ฮะ ปลูกไผ่มันง่ายอย่างนี้ฮะมันไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเลยนะฮะก็คือ ลึกอยู่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราปล่อยบางคนปล่อยให้มันสูงแล้วค่อยตัด ก็อาจจะคิดตรงที่ตรงนั้นน่ะน้ำหนักเยอะที่สุดแต่ผมมองว่า ตัดไซส์ไหนที่ลูกค้าไปกินแล้วมันอร่อยอ่ะ อย่างนั้นจะดีกว่ามันจะขายได้ ได้ตลอดนะครับ มา ได้หน่อยนึงแล้ว ผมเก็บไปครึ่งสวนนะฮะเมื่อกี้ เก็บได้อันนี้บ้านผมเรียกครุนะฮะหนึ่งครุเมื่อกี้ก็ ให้น้าแกมาตัดหญ้าก็ให้ไปครุหนึ่ง เพราะวันนี้จริงๆก็ไม่ได้มีออเดอร์เยอะหรอกครับแค่สิบโล แต่น่าจะเก็บได้เกินครับเดี๋ยวค่อยไปโพสต์ขายอีกทีนึง ดูก่อนครับว่ามัน มันว่างแค่ไหนเดี๋ยวเอาหมวกไปวางก่อน ดูฮะแต่ละกอ เนี่ยฮะ หน่อเยอะ หน่อไม้ทั้งนั้นเลย เยอะแยะไปหมด ฝั่งนี้อย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆก็คือมันแล้งฝั่งนี้มันมันจะแห้งมากกว่าฝั่งนี้จะมีหน่อไม่ค่อยเยอะ มีหน่อน้อย นะ อันนี้ผมก็มองว่ามัน มันยาวแล้วนะ มันยาวแล้วผมจะเก็บต้นที่แบบอ่อนๆเพราะว่า มันจะทานแบบ อร่อยกว่านะฮะ ฉ่ำๆเลย นี่ อันนี้ โอ้โหมาคู่เลยเนี่ย มีตรงนี้ด้วย อันนี้ก็มาคู่เลย ไอ้ของผมนี่มาคู่เยอะเลยนะ นี่ นี่ฮะโอ้ไผ่ อร่อยครับ เห็นใบไม้เยอะอย่างนี้ไม่มีนะครับ เห็ดไม่มี ผมซื้อต้นที่มีเชื้อเห็ดมาเลยนะ แล้วก็ซื้อเชื้อเห็ดแยกต่างหากอีกนะครับ มา <laughs> มา มาทำตามที่เขาบอกเลย ก็ไม่มีเห็ดเลย อันนี้ตัดเมื่อวานนะครับ อันนู้นก็ตัดเมื่อวาน อันนี้ตัดวันก่อน นี่ตัดแล้ว นี่ฮะ อันนี้มันสั้นอยู่ เอาไป ไม่ค่อยใหญ่อันนี้ อันนี้มีแต่ร่องรอยตัด ตัดวันก่อน ตัดเมื่อวาน ตัดวันก่อน ที่ตัดวันก่อนนู้นเนี่ย อันนู้นก็ตัดวันก่อน ก็มีหน่อมาเรื่อยๆฮะ นี่ เนี่ยแถวนี้มัน มันค่อนข้างจะแห้งแล้ง มันก็เลยหน่อยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ถ้าเรารดน้ำเนี่ย ไผ่กิมซุงออกหน่อทั้งปีครับ เอาต้นไว้ สามถึงห้า ต้นพอครับ ถ้าอยากให้เขาแทงหน่อมาเยอะๆ เพราะว่าเอาจำนวนต้นไว้เยอะเหมือนผม ไม่ค่อยมีหน่อเท่าไหร่หรอกครับ แต่คือผม ผมใช้ไม้ไผ่เนาะ เอาไปทำโรงผัก เอาไปทำรั้ว ทำอะไรต่างๆ ผมก็เลยต้องใช้ ต้องไว้ต้นมันเยอะ อ่ะ ตรงไหน มาดูตรงนี้ก่อน ทุกๆปีผมก็จะลุ้นว่าที่สวนเนี่ย มันจะมีเห็ดงอกไหม จับง่ายเลย ถ้าสองมือนี่ ง่ายกว่านี้เยอะเลย อันนี้ถือกล้องมือหนึ่งก็มีพอได้ตัดอยู่ หน่อเยอะครับ เยอะจริง ดกมาก เสียบ หมุน เรียบร้อย แค่นี้ เดี๋ยวไปเทก่อน สิบโลนี่น่าจะถึงแล้วแหละฮะเนี่ย อืม ดูฮะ โลยี่สิบห้าบาท ใกล้ๆ นี่ฮะ ข้อดีของไผ่กิมซุงก็คือมันออกทั้งปีนี่แหละฮะ แล้วก็เวลาเราไปต้มเนี่ย ใช้เวลาไม่นานครับ ต้มแป๊บเดียว สามสิบนาทีก็ แทบจะไม่มีความขมอยู่แล้วฮะ ในรสชาติมันก็จะพิเศษหน่อยนึง ตัดง่ายครับ น่าจะหมดแล้วมั้ง เพราะผมเก็บมารอบนึงแล้ว อ่า แค่นี้แหละฮะเนี่ย พรุ่งนี้มีไหมถ้าจะตัด มีครับ ก็มี มีทุกวันนั่นแหละ พื้นที่ปลูกไผ่ตรงนี้ผม เอ่อ ยี่สิบห้าคูณหกสิบเมตรครับ ในส่วนที่ปลูกไผ่เนี่ย แต่เมื่อก่อนผมปลูกฝรั่งมันก็เลย ต้นมันก็เลยเป็นอย่างนี้ ก็มีทั้งยางนาแซมด้วยอะไรด้วย ต้นแบบนี้นี่เก็บพรุ่งนี้ฮะ เก็บทุกวัน มาเดี๋ยวพามาดูว่า อุ้ย เหลืออันนึง ต้องเก็บเลยครับ ไว้พรุ่งนี้มันจะยาว มันยาว พอมันยาวเหมือนจะเป็นลำเนี่ย มันจะกินไม่อร่อยแล้ว เก็บเลย หน่อสุดท้ายของวัน นี่ ส่งผักเสร็จผมก็จะมาเดินเก็บหน่อไม้ขายเนี่ยฮะ ฝรั่งก็เริ่มห่อวัน วันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเนี่ยฮะ ช่วงเข้าพรรษานี่แหละก็จะเริ่มห่อ เพราะช่วงที่ผ่านมาเราทำหลายอย่างเกิน มันก็เลยไม่มีเวลา มาเดี๋ยวพามาดูครับว่าได้เยอะแค่ไหน นี่ฮะ นับเล่นๆดูไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ห้าสิบสาม ประมาณห้าสิบสามหน่อครับ ก็ให้น้าแกไปรู้สึกว่าจะแปด ก็ประมาณหกสิบหน่อกลมๆ ก็เฉลี่ยว่า เหมือนว่าเก็บ เอ่อ กอละหน่อก็ได้อะ กอละหน่อ หน่อหนึ่งของผมน้ำมันไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ เพราะว่าดินตรงนี้มันมันแห้ง แต่ถ้าดินที่เป็นขอบสระหรือมีน้ำเนี่ย มันจะใหญ่กว่านี้หลายเท่าอยู่ครับ อันนึงก็หลักโลบวกบวกได้สบายๆ แต่ของผมเนี่ยก็คือ สามอันสองโลประมาณนั้นครับสำหรับเพื่อนคนใดอยากสนใจกิ่งพันธุ์ไผ่กิมซุงก็คอมเมนต์ถามได้ครับ ผมมีแบ่งไปปลูกได้อยู่ครับ ผมขายกิ่งละยี่สิบห้าบาทค่าส่งต่างหากนี่ฮะ ก็เป็นกิ่งสดครับ กิ่งสดเดี๋ยวผมพามาดู ผมจะตัดแบบไหนไปส่งให้เพื่อนๆไป ถ้าถ้าเกิดสนใจนะ นี่ มันจะมีรากอยู่แล้วเนี่ย ตัดแบบนี้ไปเลยครับ ไม่ต้องชำ เพราะการชำคือให้เขามีราก ไผ่นี่ไม่ต้องครับ เพราะเขามีรากอยู่แล้ว เอาไปปลูกได้เลย ไม่ต้องชำ ปลูกกิ่งสด ที่ผมปลูกนี่ก็เป็นกิ่งสดทั้งหมดเลยครับ เพราะเมื่อก่อนผมปลูกฝั่งโรงสลัดฝั่งนู้น ติดห้วย แล้วทีนี้ตรงนี้ฝรั่งมันไม่ work ผมก็เลยมาปลูกตรงนี้แทน ก็มีรายได้ ก็ทุกวันนะฮะตรงนี้ เพราะเก็บทุกวัน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ